สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาร์ท G วันนี้เรามาอยู่กับการรีวิว เอ่อ TEEMIE รุ่นแรกหรือเปล่า เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ชุดชุดของ TEEMIE หนึ่งชุดที่ผมซื้อมา ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาเรียกอะไร แต่ว่าผมจะมารีวิวให้ดู อย่างแรกที่เราจะรีวิวเลยก็คือ Standee TEEMIE เป็นของที่ทำมาอย่างดี เป็นของที่ทำมาอย่างดี รูปร่างสวย ผมจะ <laughs> คิดถึง TEEMIE จังเลย แต่ก็ไม่ ให้เขาไป ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำนั่นแหละครับ นั่นก็คือ สิ่งที่ พวกเรา ควรที่จะ สนับสนุนเขาต่อไป ส่วนอย่างที่สองก็คือ โปส โปสการ์ดของ TEEMIE นะครับผม นี่อย่างดี ตอนแรกผมก็เอาไว้ ไม่ห่างตัวเลยนะครับ แต่ว่า มันรู้สึกอุ่นใจ มันมีแรงบันดาลใจให้ทำคลิป มันมีแรงบันดาลใจให้มีชีวิตต่อไป ส่วนอย่างที่สามคือ ใบ ที่ขอบคุณคุณคะ เอ่อ อันนี้ที่เขาเขียนนะครับ เป็นของ ส่วนอย่างสุด อย่างที่ ส่วนอย่างที่สี่ก็คือพวงกุญแจของ TEEMIE ผมแกะเอามาไว้ใส่แล้วครับ ตอนนี้ผมเอาไว้ห้อยคอ ใช้ไม่ถูก ใช้ไม่ถูกวิธีนะเนี่ย เอาไว้ห้อยคอเหมือนเครื่องรางครับ คนเรามันก็ต้องมีเครื่องรางกันบ้างนะครับ ส่วนอย่างสุดท้ายคือ โปสเตอร์ TEEMIE ครับผม เป็นความน่ารัก เป็นโปสเตอร์อันแรกสุดที่ TEEMIE ทำขึ้นหรือเปล่า ถ้า ใช่ เป็นโปสเตอร์อันแรก เพราะผมซื้อชุดแรก ผมซื้อชุดรุ่นแรกพอดีเลย ตอนนั้นผมยัง ผมจำได้เลยว่าผมไปเต้น <laughs> อายมาก แต่ก็ มันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่สนุกอย่างหนึ่งครับ ทำให้ผมกล้าแสดงออก ของที่เราได้มาก็จะมีประมาณนี้ มีพวงกุญแจ มีโปสเตอร์แสนน่ารักมากมาย สำหรับ สำหรับทุกคนถ้ามี ข้อติชมอะไรก็สามารถติชมผมได้เลยนะครับผม ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ผมอาจจะไม่ได้เก่ง แต่ว่าผมก็จะพัฒนาต่อไป ผมรู้สึกว่าผมเริ่มมีความกล้าขึ้นแล้วอ่ะ โอ้โห ขอบคุณมากนะครับทุกคน บ๊ายบาย จบการรีวิวแล้ว <laughs> เหมือน เหมือน เหมือนมา เหมือนมาโชว์ของให้ดูมากกว่า แทนที่จะรีวิว เพราะผมไม่ได้คุยเรื่องอะไรเลย ก็ ครับ <laughs> บ๊ายบาย